สวัสดีครับล้อเดียววันนี้เยือนสิงห์ปาร์คนะครับ ก็มากันอีกแล้วนะครับหัวหน้าเผ่าวันนี้เป็นพ่อบ้านเจก้านะครับ ก็ลูกชายสุดรัก สวัสดีครับล้อเดียวเจียงฮายนะครับ วันนี้อยู่ที่สิงห์ปาร์คนะครับ เจอประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ครับ
สรุปเขามากันจะคนสิบสองคน ระวังคนเดินด้วยนะครับ อะไรต่อ ซ้าย
ซีนะครับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี นะครับ อ๋อ มี เอฟ ซี น้อยมานะครับ โอ้โห พี่คะพี่คะล้อเดียวนั่งได้ไหมคะ <laughs> นั่งไม่ได้ก็ยืนเอานะคะพี่คะ เลี้ยวเลย มาแล้ววิว เมาหัวนะครับ มาแล้วนะครับไม่ได้ภาค มามาเลยนะอ่ะเลี้ยวขึ้นมาใหม่ เลี้ยวขึ้นมาแล้วอะไรกระเจียวอะไรกระเจียว รอบที่สองผ่านไปเด็กน้อยจะทำได้ไหมสิบรอบ ผู้หญิงกับ วี สิบเอ็ด นะครับมันช่างไม่เปิงอะไรเลยนะครับ โอ้โห อะไรกระเจียว ไปเลยตามพี่ขนุนไปเลยไปเร็วๆ กดเร็วๆ โอ้โหอย่างเท่นะครับ โอ้โหอย่างเท่นะครับพี่เอิร์ธนะครับ อะไรกระเจียวนะครับก็กินอยู่ตรงนี้นะครับ สมาชิกใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางกลับมากันแล้วนะครับที่สิงห์ปาร์ค
It never worked out fine. I watched it fall away. It slipped right through my fingers as I heard you say. You said never let me go.